ถือกล่องถือกล่องถือกล่องมาถือ มาถือนี่ ถือดีเด้อ อย่าปากเด้อ ครับผม สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับที่เขามารับชมครับผม บ่าวเจ๋งคนอุบลกับสิมาลองว่าวตัวใหม่นะครับ คนที่รักครับ ฝากติดตามเพจที่ผมไม่ได้ครับ ทีมงานสองห้องสองเศร้าครับผม ครับสำหรับใครสนอกสนใจอยากได้ว่าวจุฬาว่าวสองห้อง ไปเรียนไปร่วมกันสืบสานอนุรักษ์เนาะครับเนาะ วัฒนธรรม ทักมาได้ครับผมสำหรับว่าวตัวนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลจะแบ่งให้หลวงพี่นะครับเพิ่นเป็นพระครับ ตอนนี้เพิ่นจำพรรษาอยู่ ชลบุรี แต่เพิ่นสิลงมาบ้าน สุรินทร์ครับ ก็เป็นว่าวตัวใหม่ครับเดี๋ยวสิถ่ายงานให้มึงนะครับ นี่ครับโอ้เด็กน้อยพวกนี้มันล่อเลยครับอยู่นี่ขี้ดื้อครับ ครับ สวัสดีครับ อาจารย์นัทครับคนวลินครับผมโอ้นี่ก็อาจารย์ผู้หนึ่งครับที่เฮ็ดว่าวดีครับว่าวสองห้องครับ สภาพตัวว่าวเฮานะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับว่าวตัวนี้ใส่เป็นใบ CP เลยนะครับพี่น้องครับ ใส่เป็นใบ CP ครับแต่ว่าวนี่เฮ็ดแล้วแต่เมื่อวานแล้วครับเพราะว่าพื้นที่บ่มีแล่นครับว่าวแล่นหลายตัวครับก็เลยถัดมาแล่นมื้อนี้ครับเดี๋ยวมาแล่นสิแล่นอีกตัวนึง สองห้องครับ เดี๋ยวมามึงครับ เดี๋ยวสิให้อ้ายเพิ่นแล่นให้เด้อครับบัดนี้ผมจะลงไปปล่อยครับผม ไอ้รักแล่นซื้อนี่ก็ได้อ้าย ครับ เดี๋ยวมามึงกันครับไปเขามาแล้วครับมาคลิปนี้เนาะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นสักหนึ่งกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนี้ให้บ่าวเจ๋งคนอุบลนี้ด้วยครับอุ้ยพี่น้องว่าว แตกอาดฟาดอยู่ครับ ไอ้รักบ่แล่นว่าวบ่ไอ้มื้อนี้ ฮะ นี่ครับไอ้อ้ายเพิ่นครับ มาเรียนครับพอดี มีอ้ายเรียนนี่ล่ะอ้าย พอดีมือบ่ค่อยดีครับพี่น้องเสือกที่แล่นนี่ครับ ว่าว150เซนติเมตรนะครับพี่น้อง แต่ สี่เสือกเบอร์3มิลนะครับแดนย่านขาดครับผมลมมันแห้งครับ <laughs> เมื่อคืนนี่ก็ขาดตัวหนึ่งครับแต่ผมว่าตัดกันขาดหรือขาดเองนะครับเนาะ ครับ คือว่านะครับเป็นเสือกนะครับเนาะเสือกมันก็ขาดได้ครับ ครับถือจังหวะวาวหมุนวาวหยังครับเวลาถือลมแห้งครับ นับภาษาหยังครับนอกก็ใหม่เนาะครับนอกขนาดเฮ็ดดีบันไดคำว่าใหม่มันก็หักได้ครับ ครับผม งามครับงามครับสีสันโอ้ขอบคุณครับ เดี๋ยวพอน้องพักบุ้งครับพี่ใจเย็นๆเด้อเดี๋ยวจัดให้ตามคิวครับผม บ่ลืมครับ2เม็ดสีชมพูคงดำ อ้ายไส้ทั้ง อำเภอเมืองครับมันขี้เล็กนะครับเนาะคันจำบ่ผิดนะครับเนาะ ครับย้ำนะครับวาวตัวนี้เป็นวาวตัวใหม่นะครับยังท่านได้ลองยังได้ผ่านลมมาเลยครับ เดี๋ยวเราลองมาดันครับว่าลมแห้งแรงกี่เป็นยังไงนะครับเนาะ ครับ ครับ เดี๋ยวบ่าวเจ๋งคนอุบลสิขอตั้งกล้องไว้ให้พี่น้องเบิ่งหม่องนี้นะครับ หม่องนี้ครับ ขึ้นแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปเมืองข้างบนครับว่าสิเป็นจั่งใดครับ แต่ว่าขึ้นแล้วครับ แต่ผมก็บ่มั่นใจมันได้ครับว่าวเทสแรกครับ เราต้องวัดที่ลมแห้งครับเฮ็ดว่าวจุฬา ครับ เดี๋ยวขึ้นไปเมืองอ้ายเพิ่นครับอยู่ข้างบนว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ให้พี่รักเพิ่นทีมงานเดียวกันครับที่ไปแข่งว่าวครับ แต่ เฮ็ดว่าวคนละช่างนะครับ แถวบ้านผมมีช่างสี่คน มีพี่รัก แล้วก็มีบ่าวเจ๋ง แล้วก็มีพี่ต้นคนอีสาน แล้วก็มีเปียหาโออิกิครับ ทีมงานเก่าผม ทีมงานช่างเก่งนะครับเนาะ ครับ ก็อยู่นำกันเมาะๆแมะๆนี่แหละครับ <laughs> ครับ พอดีมือบาดครับ มือบาด ครับ ตัวนี้ก็ลายคล้ายๆบักแตงโมนะครับ สิว่าสกาเล็กเก้ก็บ่แม่นครับพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งครับข้างบน เอียงบ่อ้าย สนูที่ใส่เป็นใบซีพีนะครับ เอียงบ่ไอ้รัก เอียงบ่ ลมบ่กระแห้งบ่ เดี๋ยวนะครับ เสือก เดี๋ยวได้ โอ้ พี่น้องเอ้ย เสือก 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 โอ้ เสือกอยู่ ได้ เป็นหยังน้อ โอ้ย หยัง <laughs> นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ
ได้อยู่เด้เจ
อ่ะ
เสือกเดียวเลย
บ่ใส่เบอร์ เสือกเบอร์ 3 พอดีนี่ พยายามมันขาด ครับ สภาพตัวเบา
หอนลม
ไล่มันก็หน่อยเนาะ เดี๋ยวตัวนี้ปลูกลุ่มหมดเลย
ลุ่มใช่
เดี๋ยว ปลูกนี่ก็ได้ เดี๋ยวค่อยยับไปผมเลี้ยง
บ่ สองของที่เรียนใส่เรียนนี่บ่
จะเรียนนี่ผมเลี้ยง เดี๋ยวผมตั้งเรียน
บ่เรียนพุ่นบ่
ฮะ
บ่ไปเรียน
มึงก่อนว่ามันจะมีว่าหลายบ่เลี้ยง
บ่มีหรอ
สายหาลมเนาะ โอเค
ลมมาไปเลย
ฮะ
ลมมามันก็ได้อยู่แล้วนะ
ลมมันบ่แห้งแล้วมันบัดบ่ได้ปานใด ครับ สูงโพดไว้สูงบ่ แค่ก็ได้ปลูกกันก็ได้เดี๋ยวไปปลูกพุ่นเลย ครับ แครอทแครอท อันนี้บ่แม่นนี่แครอท โอ้เบิดเลยตัวนี้ เบิดคู่เลยครับพี่น้อง ครับ พอดีให้อ้ายเพิ่นมาเรียนให้ครับมือใหม่บ่ค่อยดีครับพี่น้อง <laughs> โอเคอันนี้แล้วเนาะบ่ต้องไล่อีกเนาะอ้ายเนาะ พอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะ มันยาวโพด โอ้ พรุ่งนี้ก็ได้อ้ายนี่ ปลูกตัวนี้ก็ได้ ปลูกกกนี่แหละนี่ ได้ปะ โอ้ลมบ่ค่อยแรงเนาะ คือสิบ่ไปอีกเนาะ ครับโอ้ ทรายดีครับพี่น้องนี่ ทรายนี่บ่แม่นทรายหยังเด้พี่น้องทรายหาลมครับ ลมบนบ่ค่อยดีปานใดครับ ครับ ทรายหาลมครับครับพี่น้อง พอดีกล่อง มืดครับ ถ้าสมมุติใส่ GoPro ก็ย้านซูมโฟกัสบนบ่ได้ นี่ครับเวลาถืกลมแรงก็สินิ่งครับพี่น้อง นี่ครับคันถืกลมแรงก็สินิ่งเลย โอเคครับ สำหรับไผเข้ามาแล้วนะครับเนาะครับ ถ้ามักคลิปนี้เนาะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นสิ่งหนึ่งกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนี้ผมแม่เด้อครับ ครับ เจอกันมื้อหน้าครับมื้อนี้เอาไว้แค่นี้ครับเจอกันช่วงที่2ครับน่าจะเป็นช่วง รอบ 2-3 ทุ่มเนาะครับเนาะ สิแล่น2ห้องอีกตัวหนึ่งครับตัวใหม่ครับผม สวัสดีครับ